ทรายค่ะ นะคะ เราก็ว่าเกิดมาไม่เคยเดินทั้งโต๊ะเดินทั้งเวทีจ้าเธอเธอแรกในชีวิตบางคนนะเส้นอยู่ดาวๆอยู่ว่าสันอย่าไปเซ็นเลยนะคะ นะคะถ้าไม่เดินก็จะเซ็นอยู่นั่นแหละนะคะถ้าเดินครั้งแรกและครั้งที่สองต่อไปท่านจะไม่เซ็นนะคะนางแบบท่านต่อไปนะคะ ไม่มานะคะคุณเยาวลักษณ์จากขาและก็คุณสำราญข้อตะบินค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
โอมาแล้วนะคะต่อไปนะคะคุณสมนึกอาถรรพ์และก็คุณพิสมัยจากโสภาค่ะ นางแบบรัฐมันหายเหรอ โอ้ยังอยู่ค่ะนึกว่านางแบบหาย หลังจากเราเดินเซตนี้แล้วเราก็จะพักเบรกรายการไป ชมความสำราญของวงดนตรีอุ้มร่มบัวไทยนะคะ มาแล้วนะคะเดินสวยๆนะคะกระพือผ้าออกด้วยนะคะไม่ต้องไปตุ้มหรอกนะคะ ผ้าสวยๆอย่าตุ้มนะคะเวลาเดินบนเวทีขอให้พือผ้าออกด้วยนะคะเขาจะได้เห็นลายว่าผ้าที่เราใส่นั้น ฉันก็มักคือกันจะได้เห็นลายผ้าด้วยนะคะ นางแบบท่านต่อมานะคะคุณณัฐยาราชโสคุณพนิดาว่องคำค่ะ มาแล้วนะคะ เราจะเรียกอีกสองท่านนะคะ หลังจากเรียกสองท่านแล้วเราก็จะขอพักเบรกแคทวอล์กนะคะ blue cotton นะคะ blue cotton เห็นไหมคะ การเดินการสวมใส่ กริยาอริยบทนั้นนะคะ เราสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ เพราะผ้าก็สวยแล้วนะคะขอให้นางแบบท่านที่หนึ่งนะคะเดินอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากรอบนี้เดินอีกรอบลงลงสุดท้ายแล้วก็ท่านก็จะขอให้ท่านนั้นลงไปพักผ่อนหลังเวทีนะคะต่อไปเราก็จะได้พักผ่อนด้วย วงดนตรีอุ้มลุ่มภูไทยนะคะแล้วก็มาแคทวอล์ก ผ้าพื้นเมืองต่อนะคะ อ่านเวลาเดินอย่ายากกันนะคะ ค่อยๆไปค่ะ ย่านพระเดชตกไปที่นะ
ไม่ไม่ใส่หมวกมา ไม่ใส่หมวกมา
นี่นะคะ การเดินแบบผ้าการกุศลนะคะ จริงๆแล้วเราว่าจะเดินข้างล่างแต่ว่าข้างบนนั้นจะได้เห็นทุกคนเดินข้างล่างนั้นนะคะเห็นแต่ใบหน้า ไม่ได้เห็นทั้งชุดแต่เดินบนเวทีนั้น เราเห็นตั้งแต่รองเท้าชายผ้าถุงผ้าสบายนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบกิตติศักดิ์ทุกท่านหน่อยค่ะ
เอออันนั้นมันหนา มันใหญ่
และช่วงนี้ก็ขอ มาทางความสุขของวงดนตรีอุ้มลุ่มภูไทยพิธีกรขอมอบให้กับ พิธีกรคุณครูชาญนะคะดำเนินการต่อขอขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
โอ้โห แหมไม่ธรรมดานะครับ นางแบบนายแบบแต่ละท่านเนี่ย โอ้โหประชันกันเต็มที่เลยนะครับอันนี้เพิ่งถึงครึ่งนะครับนางแบบนี่ เออสักครึ่งเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เออสักครึ่งเดียวนะครับ ยังมีนางแบบที่จะขึ้นมาโชว์อีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหได้รับความสนใจนะครับแล้วก็จะมีปิดท้ายนะครับเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ก็จะมีนางแบบกิตติมศักดิ์ จะขึ้นมาเดินโชว์นะครับเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องได้ดูได้ชมด้วยนะครับช่วงท้ายนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มาพักผ่อน หรือว่ามาม่วนซื่นหัวแซวกับวงอุ้มลุ่มภูไทยนะครับ มาแสดงสลับ สับเปลี่ยนนะครับในช่วงเดินแบบนะครับ เดินแบบการกุศลแต่วันพรุ่งนี้จะเป็นการประกวดนะครับธิดาบุญเบิกฟ้าเดือนสามนะครับมืออื่นนะครับแล้วก็จะมีตุ้มโลมตุ้มโฮม ตุ้มโฮมทาแรกเด้อพี่น้องเด้อ มีอย่างเอาเอามากินน้ำเดียวมืออื่นนี่มันนั่งกินอยู่นี่แหละนะครับกินไปพร้อมเบิ้งอุ้มลุ่มผู้ไทยไปพร้อมนะเบิ้งการประกวด ธิดาบุญเดือนสามไปนั่มนะครับว่าผู้เลอสิได้เป็นธิดาบุญเดือนสามประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเออเบิ้งนั่งงามพร้อมมืออื่นนะครับพร้อมกับสนุกสนานมวลซืนโฮเซลนะครับพรุ่งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคืนนะครับคืนสุดท้ายมืออื่นคนพี่น้องเฮากันให้มาให้ลายลายก็มื้อนี้นะครับมืออื่นเป็นวันสุดท้ายนะครับ อ้าวช่วงนี้กับพี่น้องก็จะรับชมการแสดงในไล่โป่งล่างสะก้อนนะครับในไล่ สี่โคตรบูรณ์นะครับสี่โคตรบูรณ์